สวัสดีครับผมนายนรุเบศ เกียรติมยูร ประธานกลุ่มโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหมู่หนึ่งตำบลมาบไผ่ กลุ่มโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหมู่หนึ่งตำบลมาบไผ่เกิดจากการที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอบ้านบึง ส่งเสริมโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจาก จบโครงการ ในกลุ่มเห็น ช่องทางการสร้างรายได้ จึงจัดตั้งกลุ่มขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน มีวงเงินทุน หนึ่งหมื่น บาท
กลุ่มโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหมู่ที่หนึ่งของตำบลมะไผ่ทางกลุ่มมีการจัดการบริหารกลุ่มตามหลักห้ากกที่หนึ่งการรวมกลุ่มในชุมชนจะมีการรวมกลุ่มเพื่อจัดตั้งอาชีพโดยใช้ชื่อว่ากลุ่มอาชีพโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกที่สองคือกรรมการกลุ่มอาชีพโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหมู่หนึ่งตำบลมะไผ่มีการคัดเลือกและแต่งตั้งคณะกรรมการของกลุ่มกที่สามคือกติกาคนในกลุ่มร่วมกันแสดงความคิดเห็นและหาข้อตกลงกฎกติกาของกลุ่มกที่สี่คือกองทุนเราจะมีการจัดตั้งกองทุนในกลุ่มเพื่อให้ทุกคนได้ออมเงินและช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มกที่ห้าคือกิจกรรมจัดกิจกรรมการออมประจำเดือนของกลุ่มอาชีพกิจกรรมบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือโครงการเหลือขอของมูลนิธินกขมิ้นสมาชิกกลุ่มร่วมกันคัดแยกขวดเพื่อนำมาเป็นบรรจุภัณฑ์จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่ผู้มาพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อภายในหมู่บ้านสมาชิกกลุ่มมีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มมีแผนการขับเคลื่อนและการกำกับติดตามการดำเนินงานกิจกรรมที่ชัดเจนมีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอกร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆในการดำเนินงานโครงการเช่นสมาชิกกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมการมอบทุนให้เด็กในชุมชนสมาชิกกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สมาชิกกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพการดำเนินงานกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสมาชิกกลุ่มเข้าร่วมรับฟังโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ในรูปแบบโคกหนองนาส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนของตนเอง สมาชิกกลุ่มร่วมกันเปิดบัญชีกลุ่มออมทรัพย์และนำเงินมาฝากกับกลุ่มออมทรัพย์เป็นประจำทุกเดือนกลุ่มมีการนำขวดเหลือใช้มาเป็นบรรจุภัณฑ์ มีความสามารถในการจัดการกิจกรรมของกลุ่ม ใช้ทุนทางสังคม วัฒนธรรม พลังภูมิปัญญา ให้เป็นพลังในการสร้างสรรค์ กลุ่มมีความสามารถในการจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ สมาชิกกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมภายในหมู่บ้าน มีการดำเนินงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์ กลุ่มมีความริเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองโดยเริ่มจากการผลิตน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า และรวมกลุ่มพัฒนาผลิตยาหม่องและแว็กขัดเงารถยนต์ กลุ่มมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองให้เกิดความหลากหลาย และเกิดทางเลือก มีการถ่ายทอดความรู้และวิธีการทำให้แก่ผู้ที่สนใจ การอบรมถ่ายทอดความรู้เพื่อสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชน การสอนวิธีการทำน้ำยาล้างจานและน้ำยาซักผ้า การบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการดำเนินโครงการมีการอนุรักษ์สืบทอดกิจกรรมของกลุ่ม การถ่ายทอดวิธีการทำน้ำยาล้างจานให้กับคนในชุมชน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก และ ไลน์ มีการสร้างพัฒนาออกแบบฉลากสินค้าให้มีความน่าสนใจ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงาน การค้าขายทางออนไลน์ มีการยกระดับความรู้ด้วยกระบวนการจัดการความรู้หรือถอดบทเรียน สร้างรายได้แก่สมาชิกสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต่อประชาชน ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง การจัดจำหน่ายสินค้าสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก สินค้าที่ผลิตมีราคาที่ถูกช่วยให้คนในชุมชนประหยัดและใช้จ่ายน้อยลง เกิดการพัฒนาสินค้ามีคุณภาพที่ดีเป็นที่ต้องการ สินค้าที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมากทำให้เกิด การผลิตอย่างต่อเนื่องมีการแบ่งเงินปันผลจากกำไรในการจำหน่ายสินค้าให้แก่สมาชิกในกลุ่ม เป็นตัวอย่างในกลุ่มอื่นๆในท้องถิ่นมุ่งพัฒนาศักยภาพระดับครัวเรือนเพื่อเพิ่มรายได้ของกลุ่มผู้มีรายได้น้อย เกิดการรวมตัวของคนในชุมชน สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนก่อให้เกิดความสามัคคี ช่วยให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสร้างความเข้มแข็งให้เกิดการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เป็นต้นแบบในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล หลักคุณธรรม กลุ่มมีการจัดสร้างฉลากราคาที่ชัดเจนให้กับลูกค้า หลักนิติธรรม กลุ่มมีการกำหนดกฎกติกาการทำงานร่วมกัน หลักความโปร่งใส กลุ่มมีการสร้างลายเพื่อแจ้งยอดการจำหน่ายให้กับสมาชิกได้รับทราบเป็นประจำทุกเดือน หลักความมีส่วนร่วม สมาชิกทุกคนในกลุ่ม ร่วมกันผลิตทุกวันที่ห้าของเดือน หลักความรับผิดชอบ กลุ่มมีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจนและเท่าเทียมกัน หลักความคุ้มค่า กลุ่มเลือกใช้วัตถุดิบในการผลิตได้มาตรฐานและเกิดความคุ้มค่าโดยนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาเป็นบรรจุภัณฑ์ กลุ่มได้รับคำชื่นชมจากลูกค้าและมียอดการจำหน่ายที่สูงขึ้นในทุกๆครั้งที่นำมาจำหน่าย จากการจำหน่ายน้ำยาของกลุ่มทำให้มีหน่วยงานต่างๆ มาศึกษาดูงานและเช่นกศน.และสำนักงานเกษตร